พี่วิทย์ค่ะ ไม่ติดค่ะ
อ้าว
ไม่ติด
ติดว่า ไม่ติดจะส่งให้ ไม่ติดเดี๋ยวให้ส่งให้
เอาสัญญาณน้ำนี่เลยได้ไหม
แบตไหม
รวมเป็นคนถือ
เอาไป
ครับ
วันนี้พี่บีมมาปอท
วันนี้เราก็มาที่ปอทนะครับเพราะว่าเราโดนแฮ็ก หลักๆเลยคือ Line แล้วก็แฮ็กต่อไปยัง Messenger ทาง Facebook เนี่ยแล้วก็หยิบยืมเงินทั่วเลยครับรอบข้างตัวคนสนิทเราทั้งหมด บอกว่าขอยืมเงินก่อน 9,000 เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารีบคืนนะไอ้พฤติการเนี่ยคนทั่วไปที่รู้จักอยู่แล้วเราจะเป็นคนไม่ค่อยเรื่องเงินกันถ้ายิ่งสนิทยิ่งไม่ค่อยคุยเขาก็คิดว่าเราเดือดร้อนกันจริงๆก็เลยโอนมาให้เราก็เสียหายกันไป5รายครับแล้วก็รายละ 9,000 บาทเข้าไปทั้ง2บัญชีซึ่งบัญชีนี้ก็แจ้งความเรียบร้อยวันนี้มาแจ้งความด้วยก็ต้องไปสืบทางเจ้าของบัญชีครับทั้ง2รายชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า ครับ
ซึ่งทั้งสองรายชื่อนี้ที่ระบุได้คือเขาอยู่พื้นเพเป็นตรงไหนอะไร
พื้นเพหนึ่งท่านเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็บอกบัญชีโดนอายัดไปแล้วซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องไปสืบเสาะกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนตัวของบีมที่แจ้งความเนี่ยก็คือในเรื่องของการโดนสวมรอยแล้วก็ไปทำให้เราเสียชื่อเสียงแล้วก็ทำให้คนอื่นเสียหายนะฮะหนำซ้ำเนี่ยนะครับแล้วคนรอบตัวนี่คือเขาโอนด้วยความเชื่อใจ เนี่ยเห็นความเชื่อใจความเห็นใจของคนมาแบกให้เป็นทุกข์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ อันนี้ต้องอยากให้ทุกคนเนี่ยเฝ้าระวังแล้วก็คือต้องบอกระวังเราจะระวังยังไงเพราะผมก็นั่งอยู่บ้านเฉยๆโดนใช่ไหมครับอันนี้ผมว่าเราอาจจะต้องละเอียดกับเรื่องของโค้ดใน Facebook หรือว่าการตั้งรหัสอย่างซับซ้อนนะครับแล้วก็ไม่ไปกรอกอะไรหรือว่าอีเมลของเราซีซัวเพราะเมื่อกี้เบื้องต้นเนี่ยคุยกับทาง ผู้กองแล้วก็ทางร้อยเวรที่เขาสืบทางไอทีนะครับเบื้องต้นก็คือถ้าเราหา IP address แบบวินหรืออะไรเจอใน Facebook ซึ่งเขาต้องทิ้งหลักฐานตรงนี้ทางโซเชียลหรือทางเทคโนโลยีไว้อยู่แล้วเราจะสืบจับจากตรงนั้น ซึ่งตอนนี้ผมอาจจะโดนมาจากอีเมลเก่านะครับ Hotmail ที่ไม่ได้ใช้มา10 ปีแล้วแต่ผูกกับ Facebook ไว้จนเราลืมรหัสเราไม่ได้สนใจแล้วเขาก็เอาตัวนี้มา crack จากรหัสเดิมแล้วก็ลิงก์กับ Face กับอีเมลเก่าๆของเราแล้วก็เจาะมาไลน์เจาะมาทุกอย่างได้หมดเลย คือเดี๋ยวนี้โจรมันเขาเรียกว่าอะไรมันมีวิธีการครับ
ย้อนกลับไปเรารู้ตัวเมื่อไหร่ว่าเราโดนแฮกครับ
บีมเพิ่งรู้ตัวตอนประมาณ 20:40 นเมื่อวานซึ่งวันเกิดแม่ภรรยาอยู่ปกติกินข้าวกันที่บ้านแล้วก็มีคนโทรมาเยอะมากเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรแล้วก็เพื่อนเป็นตำรวจเนี่ยโทรมาบอกว่าอาจารย์มีให้โอนเงินเปล่าอะไรเงี้ยแล้วผมไม่มีเขาบอกอาจารย์โดนแล้วเขาก็เลยไปสืบบัญชีอะไรให้หมด ครับ
อืมครับความรู้สึกอะ
แบบแรกที่รู้เราเป็นไงบ้างฉุนเลยไหมเดือดเลยไหม
ความรู้สึกแรกเออ
ความรู้สึกแรกตกใจมากกว่าเพราะว่าเหมือนเราไปหยิบยืมเงินคนไปทั่วเลยอ่ะเราก็ต้องรีบประกาศให้ทราบก่อนเพราะเดี๋ยวกลัวคนโอนเพราะว่า
อืม
คนหนึงก็ญาติอีกคนหนึงก็น้องสนิท
อืม อืม
โอนมาไม่ถามเลยชื่อพี่พัดมันใคร
อืม
ปกติเขาก็เป็นคนไม่พลาดอะไรอย่างงี้นะแต่เขาคิดว่าเราเดือดร้อนจริงๆเราแบบเข้าตาโจรหรือเปล่ารีบเนี่ย
เออ อืม
มันหากินกับความเห็นใจของคน
อืมพี่บีมยอดเงินทั้งหมดที่โดนไปเท่า
ครับ
รวมแล้ว
ไหร่คะ
50,000นะฮะตอนนี้เบื้องต้น
50,000
50,000 แต่ยังไม่มีใครมาแจ้งเพิ่มเติมนะครับ
50,000 อืม
ก็จะมีผู้เสียหายเนี่ยที่เป็นคนใกล้ตัว
ค่ะ
แล้วก็เจ้าของ น้ำมันเครื่องแอมพลัสเนี่ยที่สนิทกันเป็นสปอนเซอร์อยู่แล้วไปไถ่เขาอีกอ่ะ
อืม
แต่เขาก็สงสัยว่าพี่บีมจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราคุยเป็นการเป็นงานไม่ได้มาทักพี่ครับโอนให้ 9,000 มัน
เออมันไม่ใช่
ผิดคำพูดไงมันไม่ใช่สไตล์เราครับ
อืม
อันนี้คือเราเอาเรื่องถึงที่สุดเลยไหมครับนะ
มันก็ต้องถ้าทุกๆคนเนี่ยคือผมเนี่ยเสียหายไม่พอไอ้คนรอบตัวผมก็เสียหายหนักก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดแล้วก็แน่นอนว่าทางปอท.เขาก็ ทำผลงานดีที่สุดแน่นอนเพราะว่าเขามีความรู้เกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีถ้าไม่พึ่งที่นี่ไม่ทราบพึ่งที่ไหนนะไปสอนอก็ไม่น่าจะทำให้ได้
อ่า
อย่าง
ครับ
แล้วเขาให้ความ
พอเราได้โพสต์ไปแล้วมีคนที่โดนแอบอ้างไปทั้งหมดกี่คนครับที่มาจาก
5 คนครับที่แต่ถ้าโดนแอบอ้างไปเนี่ยยันทั้งวงการเนี่ยประมาณ40ราย
40 รายแต่โอนไป 5 คน
ทั้งน้องวีที่คลื่นฮิตนะครับแล้วก็น้องเชนแล้วก็ดาราช่อง3หลายๆท่านเนี่ยก็โดน
อ่า
message นี้ไปก็รีบส่งมาถามผู้จัดการคุณ
อ๋อ
อืม
ต้นเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่บีม
อ่า
อืมอืม
ซึ่งโดนหมดเลยผู้หลักผู้ใหญ่แม้กระทั่งตำรวจระดับผู้ใหญ่ก็โดน
อ๋อ ค่ะ โอ้ อ่า
คืองงหมด
อืม
ครับมันเล่นเอาไลน์เราไปอิสระเลยอ่ะ
อืม
ครับ
อืม
แต่เรียกว่าใน40รายนี้คือมี5คนที่
มีครับคนที่โดน
มี5คนที่โดนฮะที่
ที่ตอนนี้รวมมูลค่าแล้วก็ประมาณ80,000 กว่าบาท
ใช่ครับ 50,000 ถึง 80,000 แล้ว
เห็นว่ามีเคสเห็นมีเคสว่าที่เราที่มันกำลังจะแฮ็กไปแล้วเราโทรไลน์สวนเอ้ย
50,000
อันเนี้ยครับเขาแฮ็กได้จาก
อ่า
LINE แล้วผมไปดูใน Messenger เพราะว่ามีคนเริ่มส่งบอกพี่บีมมีการ ยืมเงินทาง Messenger Facebook นะ
อืม
ผมเลยกดเข้าไปดูในแชทนั้นเนี่ยชื่อคุณต้อม เขากำลังบอกพี่ขอเลขบัญชีและไอ้นั่นส่งมาต่อหน้าต่อตาเราเลยอ่ะแล้วเราก็รีบกดพิมพ์ไม่หยุดอย่าส่งเพราะว่าโดนแฮ็กก็ทำให้รู้ว่าเขาสามารถ
อืม อืม
login Messenger เราได้หลากหลายที่
อืม
อ๋อ
ในประเทศไม่ใช่แค่เราดังนั้นเราควรจะตั้งโค้ดหรือว่าตั้งอะไรที่มันซับซ้อน
อืม
มากๆอย่างนี้ครับ
อืม
อือฮึทีนี้กลัวแบบข้อมูลอย่างอื่นมันจะหลุดไหลไปอย่าง
อืม
แล้วโดนแฮ็กไปด้วยไหมครับ
นี้ไหมครับเออ
ในไลน์
แต่ใน Facebook หลักๆบิมก็ไม่ได้โดนแฮ็ก 100% เพราะ Facebook มีระบบในการถ้าคุณ log out ไม่ใช่ location หรือไม่ใช่ตัวคุณถ้าคุณไม่ได้แสดงหรือยืนยันตัวคุณเนี่ยมันจะล็อกให้ log off ให้อยู่แล้ว
อืม
แต่ทีนี้ถ้าใน
อ๋อ
LINE เนี่ยใน LINE นี่ทำอะไรไม่ถูกไม่เข้าใจเลย
อืม
คงโดน crack มาจากอีเมลแล้วก็ลิงก์ฉะนั้นอีเมลเก่าที่เราไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยฮะควรจะ
อืม
delete account ไปเลย
อ๋
อื
ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้
อืม
อย่างนี้คุณตำรวจเขาแนะนำยังไงบ้างวิธีต่อไปนี้ต้องป้องกันยังไงบ้างสำหรับผู้
อย่างเงี้ย ก็คือโค้ดครับต้องมีสมมุติไม่ได้ล็อกแค่ชั้นเดียวต้องล็อก2ชั้นต้องลิงก์ด้วยphysical หรือว่าร่างกายหรือว่าใช้กดรหัสหรือว่าลิงก์ทางมือถือนะครับซึ่งมันก็เป็นดาบสองคมนะฮะเพราะบางทีถ้าไอ้พวกมิจฉาชีพหรือการโจรกรรมเนี่ยมัน crack code ได้มันก็เดี๋ยวนี้เราลิงก์หมดนะต้องบอกว่าเทคโนโลยีทำให้เรามักง่ายกันด้วย
อืม อ่า
อืม
password เดียวมันลิงก์หมดเลยอ่ะ
รู้หมดเลย
ใช่ไหมฮะมันก็ crack เราได้หมดครับ
อืมณตอนนี้คือหยุดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับไลน์
และหยุดเรียบร้อยแล้วครับหยุดเรียบร้อยแต่ว่าลายเก่านั้นบีมไม่สามารถใช้งานได้ดังนั้นต่อไปนี้ถ้าใช้มีลายเขียนบีม
อืม
ศรัณยูไปยืมเงินมาไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว อ๋อ
นะครับเพราะว่าเขาเอาไปเลยแล้วบีมก็ไม่สามารถกู้กลับมาได้ด้วย
แต่ อ๋อพี่บีมคือต้องตั้ง account ไลน์ใหม่เลย
ใช่ต้องเป็นลายใหม่ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยส่ง
อ๋อ
contact กันใหม่ไม่ใช่ปัญหา
อืม
ค่ะ
ครับ
มีอะไรจะฝากบอกถึงสองคนไหมบุคคลที่เป็นบัญชีรับเงินไป
อืม
ใช่ถ้า ทั้งสองท่านนะครับคุณพิพัฒน์กับคุณทัศวรรณเนี่ยนะฮะก็ถ้ารู้เห็นข่าวแล้วเนี่ยก็ไปแสดงตัวกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางสน.หรือว่าไปที่แบงก์เลยนะครับไปแสดงตัวตนและบัญชีของคุณว่าคุณเกี่ยวข้องหรือเปล่า
อืม อืม
นะฮะแล้วก็หนำซ้ำถ้ายิ่งดีเลยเนี่ยไปที่สน.เลยลงบันทึกประจำวันเลยว่าถ้าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์
อืม
นะครับแต่ถ้า ไม่ทำการทางปอท.ก็ต้องมีหมายเรียกอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าเขามีการแจ้งความให้กับกองที่2ก็เป็นอีกกองที่ดูแลเรื่องของการโจรกรรม
อืม
กับเลขบัญชีแล้วก็ชื่อบัญชีก็คงต้องไปบี้นายพิพัฒน์กับคุณทัศวรรณครับ
อืม อืมเบื้องต้นคือข้อหาอะไรคะพี่
เบื้องต้นข้อหานี่มันฉ้อโกงแน่นอนนะฮะในการแอบอ้างแล้วก็เป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ส่วนด้านนั้นก็โดนยักยอกฉ้อโกง
อื
ก็จะเป็นต่างคดีต่างวาระกันของบีมก็จะเป็นการโดนแอบอ้าง
ม อืม
นั่นจะเป็นการเสียหายเพราะเขาเสียเงินจริงเขาโอนมาให้ไอ้บีมปลอม
อืม อืม
ไม่ใช่ไหมฮะเจ็บใจแทนเขาผมไม่รู้ผมกรณีนี้ไม่รู้จะขอโทษเพื่อนกูจะทำอะไรผิดวะ
อ่า
แล้วจะเสียใจกับเพื่อนมันก็เสียใจอ่ะมัน
อ่า
งงนะฮะเป็น
เราต้องโอนเงินคืนให้เขาไหม
ก็จะ
นะฮะ
ต้องโอนเงินคืน
ถ้าโอนหมดนี่ตายเลยนะครับไอตัวเราเองด้วยนะครับแต่ว่าแล้วเขาก็เข้าใจไงดีที่มีพี่น้องที่เขาเข้าใจว่าเดือดร้อนกันหมดใช่ไหมครับ
โอนเงินคืน อ่า อืม อืม
หวังจะได้เงินคืนไหมพี่ทั้งหมดที่แบบคนที่โอนไป
ก็ต้องบี้กับเจ้าของบัญชีถ้ายังมีเงินอยู่บัญชีพวกเขาก็มีสิทธิ์ได้เงินคืนแน่นอนนะครับดังนั้นพิพัฒน์กับทัศวรรณถ้าเจอนี่ก็
อืม ติดต่อเลย
ติดต่อด่วนครับเพราะว่าตัวเองจะกลายเป็นผู้ต้องหาโดยที่คุณอาจจะไม่ทราบก็ได้นะครับ
อืมโอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะพี่
โอเคขอบพระคุณนะครับ